ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ Cabal Ultimate Combo นะฮะเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีสาวก Cabal ทุกท่านวันนี้ก็อยู่ผมในก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นข่าวล่าสุดของ Cabal PC ที่ทุกท่านรอคอยและลอยคอกันอย่างใจจดใจจ่อนะฮะว่าเมื่อเราจะมีข่าวสารกันออกมา ตอนนี้มีออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมโดย Cabal PC นี้จะเปิดให้บริการในชื่อ Cabal Ultimate Combo นั่นเอง โดยบริษัทที่ให้บริการก็คือ Combo Interactive นั่นเองนะครับผมราวเดียวกับ Cabal Infinite Combo นั่นเองนะครับผมซึ่งทางเพจได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมเปิดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ Pre-registration นะครับในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับจากการคาดการณ์นะครับผมเปิดลงทะเบียนวันที่ 1 น่าจะสิ้นสุดประมาณวันที่ประมาณช่วงต้นธันวานะครับผมเพราะตามปกติแล้ว Pre-registration เนี่ยเขาจะเปิดอย่างน้อยก็ 30 วัน บวกลบคูณหารอะไรเนี่ยมันอาจจะบวกลบอีกประมาณ5ถึง10 วัน ซึ่งก็จะกินไปในเดือนธันวานะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นการ CBT กันนั่นเองนะครับผมก็คือจะมีการ closed beta เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะกินระยะเวลา 3-7 วันโดยประมาณนะ อันนี้คือการเดานะครับ และสุดท้ายนะครับ Open Beta อันนี้ต้องดูอีกทีว่าจะมาในปีนี้หรือจะมาในปีหน้า แต่ถ้าดูจากสไตล์ของพี่นัทคอมโบของเรา คิดว่าน่าจะได้เล่นกันภายในธันวานี้นะจ๊ะ คิดว่า ซึ่งเนื้อหาข้อมูลข่าวสารต่างๆ ยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามที่เพจ Cabal Ultimate Combo นั่นเองนะครับผมคิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะมีให้เราได้รับชมกันไม่มากก็น้อยแล้วล่ะครับผม ส่วนในวันข้างหน้าจะมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีกับผมก่อนลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม